สวัสดีครับ FC ทุกท่านอยู่กับผมช่องนัยโพธิชาแนลนะ FC หลังจากที่พวกเราได้ลงคลิปไปเมื่อกี้นะฮะว่าสืบสาวราวเรื่องนะ FC ก็คือให้ยายนางเนี่ยเอาเงินใส่ เขาเรียกว่าอะไรนะไอ้ตรงเสาน่ะ
เงินใส่บ่
ใส่เนาะนี่ตรงเสานี่ FC ใส่เนาะ
เป็นเงินค้ำเงินคูณของบ้าน
เป็นเงินค้ำเงินคูณนะ FC นะครับ ก็หลังจากที่นะให้เพื่อนใส่ไป100 บาทเพื่อนบอกว่าไม่มีนะครับยายนางบอกว่าไม่มีมามี60 บาทใส่60 บาทได้ไหมนะครับยายนางว่าอย่างนั้นนะครับ เราก็เลยบอกว่าอ่ะถ้างั้นใส่40 บาทก็พอเพราะว่าเดี๋ยวยายนางไม่มีเงินเลยนะครับ ก็ใส่สัก40 บาท เพราะว่าเหลืออีก20 บาทเอาไว้แกใช้ แล้วทีนี้แกก็ต้องไปแลกเอาเงินเหรียญบาทไปใส่ในหลุม9 บาท แกก็เหลืออยู่11 บาทนะฮะพอเหลืออยู่11 บาทเอ้ามีผู้ใหญ่ใจดีท่านก็ได้มองเห็นนะครับ ใช่ เมื่อกี้นี่แหละ ลงคลิปไปยังไม่ถึง20 นาทีผู้ใหญ่ใจดีท่านก็มองเห็นว่ายายนางเนี่ยไม่มีเงินติดตัวเลยนะครับ ท่านก็เลยอยากจะเมตตานะครับ เอ้า มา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 นี่มานี่มานี่ก่อน
ไปคุณไปหา
มา
คุณไป
เย
นั่งเก้าอี้นี่เจ้านี่นั่งนี่
มามามาเอานั่งก็ได้ ยืนก็ได้ มองเห็นหรือเปล่า เดี๋ยวเช็คกล้องก่อนอ่ะโอเค
สร้างเลี้ยงที่
หลังจากที่เมื่อเช้า อันเหลือเงินอยู่ติดโตจักบาทนะ
มีเงิน100
มีเงิน100ตอนแรกนะ
ตอนแรกก็มีเงิน500
มีเงินอยู่500
ก็ไปซื้อไส้ซื้อผ้าขาวม้า280ก็เดียวอยู่220ยายก็มาซื้ออาหาร20 บาทก็เดียวอยู่200บัดนี้ยายก็เลยก็ไปแตกหันแน่ซื้อน้ำแข็งแน่ก็มาแตกใส่ถุงหันแน่ก็ใส่ไส้หัน40บัดนี้เบิดล่ะ
เหลืออยู่จักบาทตอนนี้
เหลือ11 บาท
เหลืออยู่11 บาทนะฮะ
เออเดี๋ยวสิ
พอดีว่าเมื่อกี้ผมถ่าย
จ้ะ
คุณยายเหลือเงินอยู่11 บาท
11 บาท
ผมเอาลงแล้ว FC เห็นทั่วโลก แล้วทีนี้ผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นเห็นว่าคุณยายเนี่ยมีเงินอยู่ 11 บาท ก็เลยเมตตามอบเงินสดให้คุณยาย เอาไว้ติดตัว
เอาไปซื้ออาหารนู่น
นะครับ
ค่ะ
อ่ะขออนุญาตมอบเลยเนาะ
อวยพรให้เพิ่น
นะครับ
ขอ
มี FC
อ่ะมอบก่อน
โอ้
1,000 บาทเอา
โอ้ เอาดีใจ
อ่ะจาก
จากคุณยาย
จาก
คุณยายน่ะ
จากสิงหรัตน์จากครอบครัวสิงหรัตน์นะครับ
พรเพิ่น
ขอให้อวยพรให้ขอให้เจริญเจริญเด้อ FC เอ้ยให้หั่งให้มีให้รวยไปหนาให้ก้าวหน้าเจริญขอให้ลูก FC นี่รุ่งไปตลอดเลยให้รุ่งเรืองตลอดเลยสาธุช่วยคนยากจน
มีเงิน มีเงินติดโตแล้ววันนี้
จ้ามีเงินจ้า
ใช้อีกกี่วันเคลียร์น่ะ1,000 บาทอีกกี่วัน
โอ้ยได้หลายวันอยู่จ้า
จริงๆอะ
วันพูดแล้ว
ถ้าคุณยายไม่ได้ไปซื้อของเตรียมจัดงานวันนี้นะคุณยายก็จะมีเงินอยู่ แต่เนี่ยคุณยายใช้ไปหมดเลยหมด
หมดแล้วจ้า
ยกบ้านใหม่เนาะก็จะมีรับแขกเนาะรับแขก
ใช่ ก็มีต้มไก่มีอะไรนี่แหละ
ต้มไปกับเส้นเพิ่นก่อน150ก็จะไปจ่ายเพิ่น
เพิ่นได้เงินอะไรก็ได้
จ้า
ครอบครัวสิงหรัตน์นะ
ใช่สิงหรัตน์
สาธุขอให้เจริญเรื่องเด้อให้หั่งให้มีอย่าจน อย่าเจ็บอย่าไข้ให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงดีเด้อสาธุ
ขอบคุณหลายๆใน FC ก็มอบให้คุณยายเรียบร้อย
ดีใจค่ะน้ำตามันไหลเองค่ะ
นี่เลย FC
ปลื้มไม่มีใครช่วยเราขนาดนี้
เป็นกำลังใจให้นะเป็นกำลังใจให้เนาะ
เชี่ยเชี่ยเด้อระวังจุดเชี่ยละงู
เออ เอาพี่จะร้องไห้ตามเอาครับผมเอา
ครับผมครับคุณยายสู้ครับผมสู้ครับ
คุณยายดีใจใน FC เออเอาเป็นกำลังใจให้เด้อสู้ต่อไป
สาร
เออเอาไว้ซื้อข้าวสารซื้อของที่จำเป็นเนาะ
ไปเฮ็ดงานอย่ากินปลากระป๋องเลยเปลี่ยนเมนูน้
ผมทำตอนนี้ผมก็มีความสุขเนาะ
อืม
ไม่ว่าผมเอาคลิปด้วยเอามีความสุขด้วยนะอีกไม่กิน
คุณยายก็บอกว่าหลังจากนี้จะมีที่นอน ไม่ต้อง
ดีใจด้วยนะครับ
ไม่ต้องไปหาเวลาฝนตกหนักๆเนาะ
ไปพูดคนพี่น้อง
เออเอาดีใจปะนี่
ลำบากลำบากลำบากจริง
ำมาไปที่อปอหิน
มันถ่ายอะไรใหญ่
ที่
จ้า
อืม
เป็นตัวกลางเป็นตัวกลาง
ดีใจดีใจน้ำ
ดีใจเนาะ
เป็นกำลังใจ
ผมเห็นคุณน้ำตาแอบไหลตามเลยเมื่อกี้นี้
ที่อปอหิน
เหรอ
ที่ฮันตะที่
คุณนี่นะ เออไปกินข้าวไปเอาดีใจ ดีใจ เอออย่าร้องไห้ ดีใจดีใจ กินข้าวกินข้าวเอากินข้าวเอาเด้อคำสองคำก็กินน้ำกันเออ
นี่คืออาหารที่ยายนางทำไว้เออเกี่ยวไว้
กินกินค่ำกินคูนก่อน นี่นะ FC คืออาหารที่คุณยายเพิ่นจัดเตรียมเพิ่นก็ไม่มีเนาะ เราก็ต้องเข้าใจว่าเพิ่นไม่มี เพิ่นก็ต้มไก่ เพิ่นก็ไปเซ็นเข้ามานะ FC เออ เออ เอากิน กินพอให้เป็นพิธีมีแฮงเนาะ คำสองคำเนาะ เออ ผมก็กินอิ่มแล้วล่ะ แต่ว่าผมก็สิกินให้พอมีแฮงนะครับ เออ เอา กินพอมีแฮง อยู่ดีมีแฮงสู่คู่สู่คนเนาะ นะครับ ร่ำรวยสู่คู่สู่คน เออ ค้ำคูณ อยู่ดีมีแฮงสู่คู่สู่คนนะครับ ต้องกินนะพี่น้องเอ้ย ผมก็กินมาแล้วนะครับ แต่ว่าก็ต้องกินอีกคือเก่านะฮะ เพราะว่ามันเป็นธรรมเนียมเนาะ ถ้าบ่กินนี่มันสิแบบบ่คือนะพี่น้อง ต้องกินนำกันนะครับผม เอา กินนำกัน เอา
มา มา ครับ
กินนำกันพี่น้องเอ้ย
วันนี้ดึงเก้าอี้มาเพราะรถก็เต็มแล้ว
เอา กินข้าวอยู่ดีมีแฮงนำกันนะ
ครับ สาธุครับ
เออ เอา
อ๋อ
ข้าวเป็น 10 ติ๊บเลย
อื้อหือ
เราก็มาประมาณสี่
เอาแม่ เอาเด้
เต็มพี่น้องให้เอาเข้ามากินน้ำข่อยแน่นะ
ให้กินเยอะ เจ้าหันมากิน เจ้าหันมากินกับลูกหลาน
ไปฝานแตงก่อน กินน้ำกับเจ้าเลย ฝานแตงกินเลย เออ แจ่วพริกดิบได้ เออ ยายนาง
มีไฟใช้ จะให้อาอีอาทอมเคลียร์เดาะไว้อ๋อ
อร่อย FC
แซ่บอยู่บ่
แซ่บ แซ่บ แซ่บ
ขอบคุณ
ครับ
เตรียมใจเฮ็ดแต่เช้าๆ ตื่นแต่ตี 4 พุ้น เออ
ไอ้ประเภทตุ้งเคยว่า
น้องมา
ตุ้งเนี่ยตุ้งไอ้ว่าเพื่อเยอะ
แตง แตง
แตง แตง ไอ้มีก่อนเจ้านี่นะ ไปดังรุ่นนี้ ไอ้ปันยูทูบอย่าไป อย่าไปยุอะไรนะ โอ้ ก่อนเจ้าลูกคิดอะไรนึงที่มันยอมได้ติ๊ก
แม่ใบให้อ่อนให้ละอะเด้อ
เดี๋ยวจะไปติดไว้ตรงเสาไฟให้เต็มเลยเนาะ
เยอะเลย มีจับฮะเยอะ
มา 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 ตักแม่กระเจียวมา
อ่ะ ดู อยู่ดีมีแฮงเลย